คุณผู้ชมถึงแล้วค่ะร้านเสน่หาข้างในนะคะ คนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ปิ่นนั่งอยู่กับพี่นกนะคะ ผู้จัดการร้านเสน่หา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่
ช่วงนี้เหรอคะ
ลูกค้าเยอะเชียว
เยอะค่ะศุกร์เสาร์ก็จะเยอะหน่อย
อือหือ ส่วนมากลูกค้ากลุ่มไหนอะคะที่เข้ามาร้าน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อทำงานแล้วอะค่ะผู้ใหญ่นิดนึงร้านนี้
อือหือ ไว้ทำงานนะคะ
อ่าแล้วก็มีตั้งแต่ทำงานแบบยี่สิบกว่าๆจนแบบผู้ใหญ่เลยก็มี
อ่าฮะ
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากคนไทยหรือชาวต่างชาติอะคะ
คนไทยจะเยอะกว่าชาวต่างชาติเป็นบางวัน
อืม อืมค่ะแล้วทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าเสน่หาอะคะ
จะได้เหมือนกับว่าเรามีเสน่ห์เวลาใครมาเจอเรามาครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องมาต่อๆไปเรื่อยๆหลงเสน่ห์พวกเราใช
อื ม อืมหลงเสน่ห์ว่างั้น อื่ มก็ก็โอเคนะเป็นไอเดียที่ดีนะคะทำไมถึง เลือกทำเลย่านนี้มาเป็นที่ตั้งร้านนะคะ
มันจังหวะด้วยอะค่ะจังหวะที่ว่าเอ่อทางหุ้นส่วนเขามาหาพื้นที่กัน
อื
แล้วเราก็จังหวะเรามาได้แล้วตรงเนี้ยมันก็มีร้านเปิดอยู่ก็คือเยาวราชเปิดอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ม
คุณโกยมลมดีเขาเปิดอยู่แล้วเราก็มาเปิดด้วยเหมือนกับเป็นกลุ่มเพราะในเส้นนี้เป็นถนนที่เขาเดินเที่ยวกันแล้ว
ใช่ เดินผ่านมาไม่เกี่ยวหลายร้านมากอืม
ใช่ เกาะกลุ่มกับเพื่อนๆปีนิดๆแล้วค่ะ
เปิดมานานยังคะพี่ อืม ก็นานเนาะมีลูกค้าประจำเยอะไหมเยอะ
ก็ เยอะส่วนใหญ่ลูกค้าประจำเยอะค่ะ
อืมค่ะแล้ว เมนูเด็ดร้านเลยมีอะไรแนะนำบ้างดี
เด็ดๆเลยที่จะต้องมาถ้าเป็นอาหารเนี่ยก็เป็นปอเปี๊ยะเสน่หา หอยหลอดผัดกระเทียมอันเนี้ยลูกค้ามาส่วนใหญ่จะสั่งจากโต๊ะ
อืม เป็นสูตรเฉพาะของร้าน
ใช่ค่ะ
บอกได้ไหมคะว่ามันปอเปี๊ยะเสน่หามันเป็นยังไง
ปอเปี๊ยะของเราเนี่ยปกติปอเปี๊ยะก็จะเป็นชิ้นเล็กๆของเราจะเป็นแท่งยาวๆแล้วเราใช้ไส้กุ้ง
ม้วนๆอ่าฮะ
ลูกค้าทานได้ทุกคนก็คือไม่มีหมูไม่มีไก่จะทานเป็นกุ้ง
อืม อืมไม่อ้วนด้วย
ทานได้หมด ใช่เป็นอาหารทะเล
แล้วอีกอันหนึ่งอะไรนะคะ
หอยหลอดผัดกระเทียม
หอยหลอดผัดกระเทียม เดี๋ยววันนี้เราจะได้ชิมใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราให้ชิมอ่ะพวกใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้จักแต่ถ้าลองแล้วก็จะชอบ
โอ ค่ะ
ขายดี
คุณผู้ชมคะตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยเดี๋ยวปิ่นคงต้อง ให้พี่นกไปรับรองลูกค้าแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราชมบรรยากาศร้านกันไปพลางๆนะคะระหว่างรอเมนูอาหารขอบคุณมากค่ะพี่นก
ค่ะ